บัดไปเฮ็ดเวียกอีกผัดเขาผัดบ่เอาคนแล้ว เขามีแหละ
เฮ็ดเวียกหยังอีกนะ
บ่ได้เฮ็ด หาเวียกเฮ็ดแต่มันบ่มี
โอ้เฮ็ดอันไปวันๆแบบงานรายวันนี่บ่
แม่น
นี่ว่า
มื้อน่ะก็เจ็บท้องน้อยก็จะอยากตายมื้อน่ะก็
เป็นหยัง
แล้วไปอั่นถามแม่อ้อยแม่อ้อยว่าปากมดลูกมันอันนั้น
มีหยังขึ้นสังโสก็สีเปิดไปเบิดแล้ว
หมู่เรามาปลุกเราแล้วก็ไง
โอ้
ลูกจะขอบัตรนี่หาก็มีแม่คนหนึ่งที่แชตมาคืนนี้ แล้วว่าอยากเฮ็ดเวียกบ่ว่าคันเฮ็ดแหละสิไปเฮ็ดให้พาไปหั้นเฮ็ดเวียกอยู่หลวงพระบาง แต่เราผัดว่าถามเรื่องบัตร บัดนี้เลาว่าบัตรประจำตัวมีบ่ใบ
เป็นอะไรอยากไปหรือว่าอะไร
มันบ่มีเวียกเฮ็ดแล้วลูกเจ้าสิเฮ็ดเวียกอิหยัง บ่อยากอยู่แล้วแนวนี้ก็
กราบทักทายสบายดีพ่อพี่พี่น้อง เอฟ ซี ป่าดงเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยเด้อต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนวนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมเนาะพี่พี่น้องเนาะโดยอ่ะมาพบมาพอทางสนวนมานี้เนาะพี่พี่น้องเนาะทางสนวนก็เดินทางมาพี่ละทางบ้านน้องใบเตยเนาะพี่พี่น้องเนาะก็หลายมื้อแล้วพี่พี่น้องเอ้ยประมาณอยู่ สองสาม มื้อเนาะที่น้องเพิ่นเสร็จหาทางสนองกะบ่ได้ออกจากบ้านเมื่อวานนี้เนาะพี่พี่น้องเนาะอ่ามื้อก่อนก็ไปเวียกเนาะพี่พี่น้องก็บ่ได้มาแวะหาน้องเพิ่นเนาะก็พอดีมื้อที่สามเนาะทางสนองก็เลยแวะมาหาน้องเพิ่นเนาะพี่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาเวียกมางานแน่พี่พี่น้องเอ้ยอ่าขึ้นมาแต่สะหวันนะเขตเนาะก็เลยมาแวะน้องเพิ่นพี่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะทางเพิ่นก็เสร็จบาขอบัตรเติมเงินว่าซั่นเนาะทางน้องเพิ่นขอนำๆพี่พี่น้องเอ้ยอาจสิแบบว่าเออเหงาอยู่คนเดียวเนาะอ่ามีโทรศัพท์แต่ว่าบ่มีบัตรเติมเงินมันก็บ่สามารถเบิ่งอ่าอิหยังได้เนาะพี่พี่น้องเนาะอ่าก็เลยต่างเข้ามาดินมาหัวนำน้องเพิ่นแน่เนาะอ่ามาโอ้มาลมมาดินนำเพิ่นพี่พี่น้องอ่ะจังใดก่อนอื่นเนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะฝากพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ว่าสุขุสุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งคลิปทางสนวนแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะโดยอาจังใดบ่ว่าได้ใหญ่กันห่างเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะพี่พี่น้องเนาะโดยอืมมาแต่ไสอันนี้นะ
มาแต่เรือนหมู่
เอาสบายดี
เอ้ยสบายดี
อืมยังมาตรีนะโม
อืมแล้วก็เลยเฮ็ดเวียกใส่เขาเลย
เฮ็ดเวียกช่วยหยังนะ
เฮ็ดอันนั้นหั้นแหละ
เฮ็ดหยังเฮ็ดนะ
เรายำบักหุ่งตำบักหุ่งเขาก็เลยล้างถ้วยใส่ลาว
พี่มายืนอยู่ห่มพี่ยำมะฮุงไปขายบ่
อืม
ไปให้ไง
อืมแล้วเขาก็เลยล้างถ้วยใส่เขา
ล้างถ้วยซอยเขา เพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดเวียก
เฮ็ดหยิบของแดง เราผัดอยากหยิบแต่บ่มีใบตอง
อืมหยิบขันเวงคาย
โดย
เอาวันศีลใช่บ่มานี่
พู้นยังโดนแต่หากจักค่ำแล้ว เขาเห็นเขาเห็นเขาหยิบหลายคน
อ่ะ เพิ่นคือหยิบไว้ซะ
หยิบไว้เพราะว่าขาประจำเขาเดะ
อืมยังบ่ได้ไปเวียกไปงานบ่
ว่าสิไปจักสิไปทางใดบ่มีทางไป
ใช่จะว่าว่ามีคนสิเอาจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะหึ
มันอันนั้นมันบ่มีบัตร ต้องใช้บัตรอีก แล้วก็ใช้สำมะโนครัวอีกเขาเว้าหั้น
อืม
ก็เลยบ่อันนั้น
นั่นแหละเจ้าคิดว่าง่ายมันบ่ได้ง่ายก็ยากแน่แม่นบ่สิไปไสก็ได้
โดย มันยากยากแต่บัตรกับใบสำมะโนครัว แต่เราผัดอยู่ทางนั้นเขาเข้ากับเขามีรถกับมีรวด
โอ้เฮ็ดบัตรเฮ็ดบัตรอันข้าม
บัดเฮ็ดบัตรผัดเราผัดบ่มีเงินเฮ็ดบัตรนี่แหละ มันยากยากเป็นมันสิยากตัวนี้
โยระดับอัน เจ็ดแปดพันบ่ได้เฮ็ดบัตรก็ได้เพื่อเพิ่นเต้นเพิ่นแล่นให้เพื่อสิได้อีกก็เฮิงเติบมีแต่หาถ้ารอเฮ็ดงานอยู่บ้านนี่ได้แม่นบ่เป็นได้สะอ้ายโทรหาอยู่บ่
คืนนี้โทรหาเลาอยู่ แต่เราถามอาการเลาหั้นแหละ
อืม
เลาว่าบ่ปานใด ไคแหน่อยู่หน่อยหนึ่ง
ยังบ่ดี
ก็เมื่อยอยู่หน่อยหนึ่งเลาเว้าคืนนี้
อืม
ยังโดน
ไปๆขึ้นไปหานางไปอ้าพี่น้องเอ้ย
ปัดแล้วแต่หากอันนั้นคือเก่าใส่เกิบขึ้นมา
เนาะ แม่หยังนี่คือมีมดมีงามอันนี้
หมดส้ม
มดจื้อ
หมดส้ม
โอ้
นี่สิปัดคือปัด
อันนั้นแล้วหมดจื้อจะสิว่าอันใด
เดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาเออนะขี้ฝุ่น
เอ้า ฝุ่นขี้ดิน
อันนี้เขาถูถูถูได้ก็ยังอันนั้นขี้ตม
ถูจังไดเอายังถูเอากันพลอยนะถู
เฮ้อบ่แม่นแต่แบบนี้พวกผ้าพวกที่เราบ่ใช้แล้วเราถิ้มเราก็มาเช็ด
อืม
แต่มันก็บ่ออก ก็เลยอย่า
อันถือเกิบขึ้นเทิงเฮือนให้ว่ามันก็อันนั้นแหละขี้ดินหลายเลย
บ่เอาขึ้นกับมามันมักมาวนแถวนี้เด้ย้านมันคาบไปไปอีกบัดนี้บ่มีเน็ตแชตมาทดสอบสุดแล้ว
อืม
ขึ้นมาแล้วประมาณเดี๋ยวมันสิปัดตัวนี้
หมดอันแดงก็จนว่าจื้อโอ้จื้อหยังเด้มันจื้อของดีไปจ้ะอันนี้
แม่นมันขึ้นมาอันนั้นซื่อๆ
โอ้ อืมคือเกิบขึ้นมันก็ขี้ฝุ่นแน่เด้นี่นะ
ระวังแต่อันนี้แหละมันสิหัก
เป็นไงซุมื้อนี้นอนสะดวกสบายอยู่บ่
เมื่อคืนนี้หั้นพันว่าคนมาขัดขืนแบบมันตื่นมาสิแท้พันเขาคือว่าเป็นแท้
ขัดขืน มาข่มขืน
ก็ อืม
โอ
พันมันพันพันลายแบบนี้หั้นลายมือเรา
้ พันร้ายกลายเป็นดี
อืมแม่น
พันเศรษฐีสิจนไปมื้อหน้าแม่นบ่ เออเตยเอ้ย
สาดเราก็ฝนมันเปียก เราว่าสิเอาออกมาตากก็ลืม
เป็นอะไร
ฝนอันนั้นทางนั้นมันพะเข้าเดะทางนั้นฝนมันตกแรงแล้วสาดมันเปียก
อืม
แล้วออกมาคุยตอนมันเปียก
มันเปียก
แม่น
บ่ได้มีไผมาก่อกวนติบัด
บ่มี
อืมสบายกว่าเก่าเนาะ
แม่น
ง้อไผจะมาผูกแถวนี้
งัวเอื้อตุ้ย
อืมเป็นจั่งใดคือว่าโทรอันน่ะแชตหาเอื้อยนำนำขอบัตรขอบัตรอยู่หึ
เอ้า หัวหน้าโทรมาเราผัด เงินเราผัดได้ตอนชุดนะไปเฮ็ดเวียกอยู่ตลาด เขาให้เฮ็ดแต่มื้อเดียวได้เงินอยู่แสนเดียวแสนกีบหั้นแหละ เราก็ซื้อข้าว แล้วซื้อกับข้าวมากินหั้นแหละ บัดซื้อบัตรมันก็เบิดแหละ บัดไปเฮ็ดเวียกอีกผัดเขาผัดบ่เอาคนแล้ว เขามีแหละ
เฮ็ดเวียกหยังอีกนะ
บ่ได้เฮ็ด หาเวียกเฮ็ดแต่มันบ่มี
โอ้เฮ็ดอันไปวันๆแบบงานรายวันนี่บ่
แม่น
อืมเจ้าก็ชอกหาอยู่บ่ล่ะ
ซอก เมื่อยซอกแล้วจักสิไปเฮ็ดอยู่ไส
อืมบ่มีไผจ้าง
โดย
อืมว่าเอื้อยนวลขอบัตรแหน่เขียนชื่อเขียนเสียงก็บ่ถูกเอาแล้วบัดนี้ว่า
มื้อน่ะก็เจ็บท้องน้อยก็จะอยากตายมื้อน่ะก็
เป็นหยัง
แล้วไปอั่นถามแม่อ้อย แม่อ้อยเว้าว่าปากมดลูกมันอันนั้น มันปั้นว่ะ
อ๋อข้อมูลเปลี่ยน
แม่น
อืมสิเฮ็ดได้ไรบัดนี้มันจึงเซา
บ่ได้เฮ็ดหยังละ มีแต่ปะให้มันเซาเองมัน แม่อ้อยว่าอย่าย่างดุแม่อ้อยว่า
ไปมันเซาเอง
เลาเว้าแบบนี้
อืม
อย่าย่างดุ คันย่างดุแล้วมันสิปั้นกว่านี้
อืม
อีก
แต่บัดนี้ก็เลยแบบบ่มีเวียกมีงานหมู่ว่าสิเอาไปบัดเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์จ้างเสียเงินเสียคำอีก
แม่น
สิเอาเงินมาใช้แต่ลำพังกินไปวันก็ยังสิบ่กุ้มเลยถ้าเฮ็ดบัตรมันก็สิไปได้อยู่บ่ซะอายุยังน้อยเจ้าผู้เดียว
เขาก็อยากได้อายุสิบแปดปีขึ้นไป
อยู่ไสอยู่
คันบ่ครบสิบแปดปีแล้วเขาบ่เอาแม่น
อยู่ไทยหั้นบ่
ขนาดรัศมีนี่ไปก็ยังบ่ได้เลย
เอาเอื้อยรัศมีไปเลย
เลาไปแล้วเทื่อหนึ่งเขาว่าบ่ครบอายุบ่ฮอดสิบแปดปีแล้วเขาบ่เอาเขาว่า
โอ้บ่ถึงเกษียณอยู่ไสก็ตามเนาะเพิ่นก็สิบ่เอาบ่ว่าลาวว่าไทยแหละต้องถึงกำหนดเขาจึงเอาแบบว่าใช้แรงงานเด็กน้อยเด้
แม่น
มันผิดกฎหมายก็เลยถ้ารอแบบอายุครบสิบแปดปีพู้นแหล้วเนาะยังอีกสี่ปีเจ้าอะสิบสี่แล้วว่าตอนนี้
ตอนนี้สิบสี่ ก็อีกเดือนหนึ่งนี่ก็ครบสิบห้าแล้ว
โอ้ยังอีกสามปีซะตีสามซะมีหยังขึ้นสังโสก็สีเปิดไปเบิดแล้ว
หมู่เรามาปลุกเราแล้วก็ไง่
โอ้ไปสิแบบนี้บ่นี่
ง่ายแล้วก็เอาไม้พอถังหมอนเรา
เฮือนชานของน้องก็บ่สมบูรณ์เลยพี่น้องแถมยังอยู่คนเดียว ตนนานเนี่ยยังมักกุจกกุญแจก็บ่มีใส่เลยบาด
อันนี้จักเข้ามาสูบตอนไหน
เอ้า ทุบตอนไหนกลางเว้นหรือตอนเจ้านอน
จักมามันก็เห็นขายเราก็เลยใส่อันนี้เราว่าสิซื้อกระแจผัดเงินเราผัดซื้อกับข้าวเบิดแล้ว
บ่ว่าเขาสิทุบกลางเว้น
บ่
ใส่ก็บ่มีความหมายดอกล่ะเอ้ย เฮือนเจ้ามันบ่สมบูรณ์ มันก็ยังดีว่าได้บังหั้นแหละเนาะ
โดย
อืม ถ้าว่าเว้าเรื่องคนสิเฮ็ดมันก็บ่บ่ทนมือเขาดอกส่ำนี้นะเขาบ่ย้าน ฮ้ายเนาะ วันนี้ก็มาเวียกพี่น้องเอ้ยจังแวะมาหาน้องเพิ่นเนาะ เอ้ยก็สุขภาพร่างกายบ่ค่อยดีซุมื้อนี้เป็นวินวินเวียนเวียน
เราหั้น
มึนๆ วินหัวหนักหัวเจ็บหัว
เจ้ากับเราก็คือกันหั้นแหละ
หืม
เจ้ากับเราก็คือกัน
เอื้อยมาหนักปีนี้นะหากก็เป็นนั่นตั้งแต่ เป็นลมเป็นหยังอยู่ในทางน่ะเป็นมาเลยสิดึงสลังอยู่ หากไปซื้อไปนี่ไปหั่นก็ ไปบ่มีชีวิตชีวา
ก่อนลูกจะขอบัตรนี่หาก็มีแม่คนหนึ่งที่แชตมาคืนนี้ แล้วว่า อยากเฮ็ดเวียกบ่ว่าคันเฮ็ดแหละสิไปเฮ็ดให้พาไปหั้นเฮ็ดเวียกอยู่หลวงพระบางแต่เราผัดว่า ถามเรื่องบัตรบัดนี้เลาว่าบัตรประจำตัวมีบ่ใบสำมะโนครัวมีบ่แล้วเราลูกว่าว่าบ่มี
อืม
แบบนี้ แล้วเราแชตมามื้อนี้ ก็ ลาออกซะงานโตนะหั้นหาเฮ็ดเวียกแถวใกล้ใกล้เลาว่าแบบนี้
งานหยังงานที่ว่าเราตั้งหลักไว้สิให้อันเอาเจ้าไปอยู่นะ
งานบ้านเลาบอกให้เฮ็ดร้านอาหารแถวนี้ใกล้ใกล้นี่ก็ได้เขาสิรับบ่
อยู่ไสแถวใกล้ๆ
บ่รู้มีแต่เลาเว้าแบบนี้
อืมเพิ่นน่ะเป็นคนลาวเนาะ
เพราะว่ามันไกลแหละ แม่น
อืม เดี๋ยวบัดนี้บ่มีเน็ตอันแชตหาเพิ่น
แม่น
เดี๋ยวบัดนี้ในใจเจ้าก็สิไปบ่ซะ
ในใจก็อยากไปแต่หากบ่มีบัตร
อืมบ่มีบัตรก็แบบว่า เป็นสำมะโนครัวก็ได้หมายความว่า
แม่น
แล้วบัดนี้สำมะโนครัวเจ้าก็ต้องถ่ายรูปเอาแม่นบ่ ถ่ายรูปเอานำมัน
ในรถนี่แหละเพราะว่าเราก็เข้านำเขาในรถ
อืม
แต่รูปเราน่ะยังบ่ได้ติดใส่
แม่รถนี่คือน้องสาวแม่แหละเนาะจะบอกเนาะแม่นบ่
แม่นเราเรานับถือเลาเป็นแม่เพราะเลาเลี้ยงเราแต่น้อย
เออ เออเข้าใจแต่ว่าเป็นน้องสาวของแม่เนาะ
โดย
น้องติดเลยบ่
เป็นน้องติดเลยเพราะว่า เราแต่ยังน้อยก็ไปอยู่นำเลากินนำเลาเดะ
ตั้งแต่น้อยๆนะ
แม่น
โอ้เราเลี้ยงจนใหญ่ แล้วบัดนี้เจ้าคือบ่ไปอยู่นำเพิ่นซะละ เป็น เป็นอะไรอยากไปหรือว่าแนวใด
มันบ่มีเวียกเฮ็ดนะลูก เจ้าสิเฮ็ดเวียกอิหยัง บ่อยากอยู่แล้วแนวนี้ก็
เป็นหยังเลย
แบบว่ามันบ่มีงานเฮ็ดหั้นนะ อยากไปเฮ็ดอยู่แถวอื่น
มันลำบากใจบ่ช่วงนี้
แม่น
มันมีหยังลำบากใจเจ้าหึเล่าให้ฟังได้บ่ข้าวมีกินอยู่บ่ข้าว
เบิดแล้ว
ข้าวก็บ่มีกิน
มีแต่เราซื้อ มื้อวานนี้ก็ มื้อวานซืนเราก็ซื้อเอา
อืมซื้อเอาจักโล
สองโล ซื้อนี่ใกล้ใกล้นี่แหละ
เดี๋ยวเจ้าไปกินอยู่ไสล่ะเฮ็ดกินนำเพิ่นบ่
เฮ็ดกินนำเพิ่น ข้าวก็เราซื้อเอาเอง
คือบ่กินเรือนตัวเอง
อ้าว เพิ่นบอกให้กินอยู่เรือนเลาเดะ เพราะคันกินอยู่พี้ผัดเลาผัดบ่มั่นใจ
ปะ
ย้านเขามาญาดกินนำ
เอ้าคือว่าจั่งซั้นไผสิมายากเจ้าอยู่คนเดียวคืออั่นบ่เฮ็ดกินเองมันแบบซื้อมาโลสองโลเจ้าก็สามารถแบบว่านึ่งกินได้เองได้
นึ่งกินเองได้ เราผัด เลาผัดบอกให้เฮ็ดอยู่พู้น เราผัดอยากมาเฮ็ดอยู่พี้ เลาผัดว่าเฮ็ดอยู่พู้น เอ้า
เป็นหยังเกรงใจเพิ่นหรือว่าแนวใด
แบบว่าเราเกรงใจเขาหั้นนะบ่อยากอันนั้นปานใด
อืม เว้าง่ายๆก็ยามมีบัดกิยามมีบัดกินคนเดียว
แม่น
บัดยามบ่มีบัดไปพึ่งพาเพิ่นก็เลยรู้สึกเกรงใจ
บางมื้อเราก็ให้บางมื้อเราก็ให้
อืม แล้วบัดนี้แหละกดดันคืออุกใจจักสิหาเงินหยังมาซื้อข้าวซื้อน้ำกินจั่งซี้บ่
โดย
อืมคืออ้ายเจ้านี่เด้อจิเอื้อยสิถามนี่แบบเลายังบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่เดี๋ยวนี้หรือว่าแนวใด
เลาเฮ็ดอยู่
อืมบัดนี้เงินดำเงินเดือนเราได้อยู่บ่ซะ
จัก บ่ได้รู้นำเลา
อืมเลาก็พอยื่นให้น้องแหน่จักอ่าสี่แสนหรือ
ตอนเราไปเผาเลาอยู่โรงหมอเลาก็ให้เราสี่แสนปลาย
ตอนใดล่ะ
ตอนไปเผาเลาหั้นแหละ ตัวเราแชตไปว่ามาหลิ้นอ้ายเราหั้นแหน่หั้นเดะ
อ
มาหาอ้ายเราอยู่โรงหมอนี่เดะ
ืม
แต่ว่าโรงหมอตัวใดหั้นเดะ
อืม
เลาก็ให้เราสี่แสนแต่เราก็บ่ได้ซื้อหยังหลายดอก ก็ซื้อนั้นซื้อนี้ให้เลา
เอาเอาเงินให้เจ้าแล้วก็ไปซื้อของกินของอยู่ให้เลานั้น
แม่น แล้วก็ซื้อหมากไม้หั้นแหละให้เลากิน
อืมบ่แม่นให้เงินเจ้าด้วยอ่าส่วนตัวมาซื้อข้าวซื้อน้ำกินอยู่พี้
เลาบอกให้ ให้เราเลย แต่เราผัดเงินอ้ายเดะ เราผัด เราผัดอยากซื้อนั้นซื้อนี้ให้อ้ายกิน
อืม
เลาผัดมักกินนมมีตามิ้ล แล้วก็เลยซื้อให้เลากิน
บัดนี้เจ้าได้เมื่ออยู่บ่หาแม่นั่นน่ะ
บ่ได้ค่อยไป
แม่เลี้ยงเจ้าน่ะ
บ่ได้ค่อยไปแล้วเดี๋ยวนี้
คือบ่ไปอยู่นำเพิ่นซะล่ะ อยากอยู่คนเดียวบ่สิสิอยู่รอดฮอดมื้อใดอันนี้น่ะ หึคนเดียว บัดนี้แม่เจ้าแท้ๆก็บ่ได้สนบ่นวายเด้ซุมื้อนี้
บ่ได้ค่อยแชตมา
เจ้าก็บ่ได้แชตไป
แชตไปอยู่ อือ
เดี๋ยวเพิ่นอ่านเพิ่นตอบอยู่บ่
ตอบ แต่เราขอเงินแต่เลาว่าเลายังบ่มี เลาว่าบัดมีแล้วสิส่งให้
ยามใดแม่เจ้าสิมีนะ
บ่รู้
อืมเท่าใดเดือนแล้วเนาะตั้งแต่รู้จักเจ้ามานี่ก็แม่นบ่
แม่น ไปตั้งแต่เรายังน้อยน้อย
อ๋อ ยังบ่ได้ใช้
บ่เคยใช้เงินแม่
เออ
เคยใช้แต่เงินอ้าย
แต่แต่อ้ายนี่เคยยืนอยู่แม่นบ่
อ้ายนี่เคยยื่นอยู่อ้าย
ยืนแต่น้อยก็ยืนอยู่
แต่น้อยนี่ยื่นแต่ตั้งแต่น้อยน้อยเลาหะ ให้แต่ตอนเรายังน้อย
อืม
จนใหญ่เลาก็ยังให้อยู่ แต่แม่เรานี่เว้าว่าแม่มีพู้นเด้อจั่งให้
จึงยามใดแม่สิมี แม่ไปหาเงินอยู่บ่ว่าแม่สิบ่ได้เงิน หรือว่าเราบ่ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการหยังบ่หรือว่านั่งนอนอยู่ซื่อ
เฮ็ด
อืมมีแต่เราปฏิเสธว่า หาเงินได้ก่อน
แม่น
อืม
ก็เราแชตไปตอนนั้นก็วันเกิดลูกจั่งสิส่งมาให้
เนาะเจ้าก็รอพังเบิ่งว่าแม่เจ้าสิส่งมาให้บ่ฮอดมื้อวันเกิด
โดย
รู้สึกผิดหวังอยู่บ่แม่แท้ๆนี่แบบบ่ใส่ใจแล้วก็แบบบ่ส่งบ่ยื่นนี่ฮะ
ก็รู้สึกอยู่
แต่เฮ็ดหยังบ่ได้
แต่หากเฮ็ดหยังบ่ได้ก็แม่ตัวเอง
อืม แต่บัดนี้บ่นั่นที่อันแม่เลี้ยงเจ้าหั้นเดะซะอันเป็นน้องสาวแม่หั้นมันแบบคนหลายบ่หรือว่าแนวใด
คนเขาหลาย
อืมเป็นลูกเป็นหลานเด่นดอดบ่แต่เจ้าแบบบ่อยากวุ่นวายกับเพิ่น
แม่น เพราะว่าเราก็บ่แม่นลูกแท้แท้เขาเดะ
อืม อ้าวบ่แม่นก็คือว่าเจ้าอยู่แต่น้อยจนใหญ่แม่นติ
อยู่แต่เราผั้นบ่อยากรบกวนเพิ่นปานใด ย้านเพิ่นร้าย
อืม หลังจากเจ้าอยู่นำหั้นใหญ่ประมาณจักปีก่อนจึงได้ไปศูนย์บำบัด
สิบสาม
อืมบ่แม่นศูนย์บำบัดเนาะศูนย์เลี้ยงเด็กหั้นนะ
สิบสามปี สิบสี่ปีเราก็ออกมา
อืม
ไปก็ปีสองพันยี่สิบสาม
ถือว่าใหญ่เติบเด้อเนาะสิบปลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบัดนี้สรุปว่าขอบัตรนำเอื้อยนี่อยากโทรคุยกับแม่คนนี้ให้รู้เรื่องบ่หรือว่าแนวใด
แม่น
แล้วเจ้าสิไปแบบไรเอ้าเอื้อยอยากถาม
คันไปคนเดียวก็บ่กล้าปานใด ก็มีแต่สิบอกเพิ่นว่าหาเฮ็ดเวียกทางใกล้ใกล้นี่ก็ได้
อืม อืมสิไปสุ่มสี่สุ่มห้าได้ใบเตยเอ้ยเจ้าบ่ฮู้หน้าฮู้หลังนะบ่แม่นหยังดอกย้านคนแบบชวนไปเรื่อยๆหั้นนะเจ้าบ่คนง่ายบัดคิดอยากไปเรื่อยๆบ่ได้เดะตกไปทั่วทีปเดะหางานการอยู่แถวเซโนมันบ่มีบ่เพิ่นมาเอาบ่
บ่เอา มีแต่คนบ่มีแล้ว
สิไปขายได้บ่คืออันนี้ซะงานนั้นเราเอาอยู่นั่นนี่
เอาหยัง
งานบ้านเจ้าก็เฮ็ดได้แม่นบ่
งานบ้านเฮ็ดได้ คันงานบ้านเรามักเฮ็ด
เออ เด้อเอ้ยมีเดี๋ยวเอ้ยสิถามให้เด้อ
โดย
อ่าเฮ็ดงานบ้านแล้วแล้วก็แบบว่าดูแลอิหยังของหม้อของหมูเรานี่แหละจักอย่างนี่แหละแต่เราเว้านำเอื้อยโลนแล้วเป็นแม่บ้านนี่ต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้บ่หรือว่าแบบถูบ้านถูหยังให้ซื่อๆหั้นนะ
กับข้าวก็เฮ็ดเป็นอยู่ แต่หากตัวใดเฮ็ดบ่เป็นเราก็ถามเพิ่น
อืมแต่มันสิแต่มันสิแซ่บบ่แล้วก็สิถูกใจเพิ่นบ่เท่านั้นแหละเนาะ
ก็ตอนอยู่ อยู่ศูนย์ แม่น
อืม
เพราะเราก็มีโทรศัพท์ เราก็เบิ่งเอาในโทรศัพท์ก็ได้ว่าเฮ็ดของกินหยังกินหยังก็ เพราะเอื้อรัฐเลาก็บอกเราคันเฮ็ดกิน
อืม
คันบ่เป็นก็ต้องเบิ่งเอาแต่โทรศัพท์
เอาโทรศัพท์เป็นตัวอย่าง
แม่น
อืมซื้อน่ะซื้อข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
กินข้าวเหนียวบ่ได้ จักแข้วเรามันเป็นแนวนี้มันเจ็บ
อืมเจ็บแข้ว
แข้วซาวปง
แต่บัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้อยู่คนเดียวก็พอส่ำนี้ไปพึ่งพาไผอีกเฮ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละมันลำบากใบเตยเอ้ยอยู่คนเดียวนะมันยากจักสิหาหยังอวยหาทางใดก็มันบ่มีทางออกเจ้าก็ยากอยู่ใดแม่ก็ส่งมาให้ลูกจักสองสามพันบาทก็ใครอยู่ต่อเดือนก็ยังดีแม่นบ่
ห้าร้อยก็ได้
เออห้าร้อยก็ได้บ่ได้ขอหยังหลายเจ้ารู้สึกว่าแม่แพงเจ้าอยู่บ่ใบเตยบ่ได้แพง
บ่ แชตไปยามใดเลาก็มีแต่ว่าบ่มีเงิน ช่วงนี้เลาบ่ค่อยตอบ
อืม สะใจเอ้ยเด้อความรู้สึกนี่โดนนานแบบนี้สมมุติว่ามีการติดต่อหากันนี่โอ้ยปะบ่ได้เด้ใหญ่ส่ำนี้แล้วเจ้าว่าจะกินหยังอยู่หยังอยู่คนเดียวแบบนี้มันก็ลำบากอยู่ไดไปเพิ่งพาชาวบ้านเพิ่นไปวันๆก็สิสิเพิ่งพาเพิ่นไปฮอดมื้อใดบาดนี้แม่นบ่
อืม
ความกินกินทุกมื้อบาดนี้ใช้จ่ายอีกบัดนี้เวียกว่านการเมืองนี่บ่ได้เสียนำเพิ่นบ่หึ
เราหั้นเขาเว้าว่าคันบ่มีก็บ่เสียก็ได้ เขาบ่ได้ร้าย
อืมเพิ่นบ่ได้เว้าอิหยัง
บ่ได้เว้าหยัง
เพิ่นดูโตนแหละเนาะอยู่คนเดียวแบบบัดนี้ไผพื้นเจ้าเดะซะ
ไผก็ทางหลังเรือนตัวนั้นแหล้วเสีย
อืม
เขาเสียให้
อืมๆๆเข้าใจแล้วลืมเอื้อยก็เลยเนาะเคยถามเจ้าอยู่ครั้งหนึ่งว่าเรือนหลังนั้นเพิ่นใต้แล้วเพิ่นเสียให้แต่ก็ลานไผน่ะเอื้อยว่าเป็นตาย้านให้เบี้ยวเซ็งอยู่คือบ่เฮ็ดให้มันดีๆแหน่ดึงสายมันเข่งโพดจักบ่
ไอ้นิวแล้วเอาน็อตไปอันนั้น
ทุกมื้อนี้เจ้ากินใช้ซะข้าวน้ำซ้ำปลา
ก็คนในบ้านนี่แหละเอิ้นกินแต่เราหักโดนโดนก็กินเทื่อหนึ่ง
อ่ะแล้วเจ้าสิอดฮอดมื้อใดบาดนี้มื้อนั้นก็เจ็บท้องบ่แม่นเจ็บท้องกระเพาะบ่อดข้าวอดน้ำผอมหลายเติบเด้เด้ขาเอื้อยชุมเอื้อยบ่ได้มานี่แม่นบ่ผอมหลายเด้เจ้าได้ขี้อ้วนได้ขี้นะโอ้ยใบเตยเนาะเฮ็ดงานเฮ็ดการใช้ก็มันก็คือเว้าแหละซุมื้อนี้มันก็ยาก
มื้อนั้นก็เมี้ยนอีกแล้ว แต่ฝนตกมันก็เปื้อนอีก
อืมใครแหน่มันแห้งเนี่ยเนาะ
อืม มื้อนั้นเราก็เมี้ยนแล้ว
อืม
เมี้ยนเดินนี่ครับ ฝนมันตกมื้อนะ
อืมเป็นน่ะเด้เกลี้ยงน่ะเด้เมี้ยนก็ไปแป้นน่ะเกลี้ยงน่ะเดี๋ยวมาเขาคือว่าคนสะอาดสะอ้างแหน่บาดนี้ฮะ
พังอีกสองสามมื้อ พังอีกสองสามมื้อยังสิเมี้ยนอีกอยู่เดินเรือน
อืมอืมๆเอ้าเนาะพี่น้องจักสิว่าจั่งใดน้องเพิ่นว่าบ่อันนั้นซื้อข้าวซื้อน้ำมาไว้กินคนเดียวข้าวจักโลก็มื้อน่ะจะว่าสองโล
สองโล
อืม
เงินมีแต่แสนเดียว
เงินแสนหนึ่งได้ซื้อข้าวสองโลก็ยังยังอยู่ล่ะว่ากินนำเพิ่นพุ่นล่ะว่า
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
ยังแต่
อืมโยเจ้าเพิ่นบัดหลายคนเจ้าบ่คนเดียวบัดนี้หม้อหุงข้าวเด้ซะยังอยู่บ่
ยัง
อืมคือบ่ซื้อมาแล้วหุงข้าวกินคนเดียวนำนี่บ่ใบเตย
หุง หุงแต่พัดเราพัดให้หุงอยู่พู้น บางมื้อเพิ่นก็เฮ็ดให้กิน เราผัดบ่อันนั้น
อืม
เราผัดอยากเฮ็ดช่วย
ถือว่ากินนำเพิ่นอยู่นำเพิ่นทำนองนั้นแม่นบ่
อืม
ซุมื้อนี้อยู่นำโทรศัพท์บ่ซุมื้อนี้เจ้าบ่ได้ติดตี้โทรศัพท์นะ
บ่ค่อยเล่น
อืมปะไว้
มีแต่ยามจำเป็นแหละเล่นโทรศัพท์
สิเหงาๆเดี๋ยวมาเปิดเบิ่ง
แม่น
อืม
ที่สุดก็หมู่เราแหละมักโทรมาเล่นนำ
หมู่ผู้หญิงบ่
หมู่ผู้ชาย
หมู่ผู้ชายอ้าวคือว่ามีหมู่ผู้ชาย
หมู่เรามีหลายคน หมู่เก่าซุมเราเรียนแต่ แต่ยังน้อย
อืมผู้ชายมาดิดอยู่เรือนนี่
อื้อ เขาโทรมาเล่นนำ
โอ้นึกว่าเขามาดิดอยู่เรือนอยู่ซ่านนี่นะย้านเด้ซิดอก
เขาบ่ได้ให้เรา เราบ่ได้ให้เขามา
อืม
คันโทรเล่นเราสิเล่นเว้านำอยู่
อืม
คันมาแล้วเราบ่ให้มาเรา
เฮ้อจักสิว่าจั่งใดพี่เตยเอ้ยสิช่วยเจ้าจั่งใดมีแต่ว่าพยายามหาเวียกหางานเฮ็ดเนาะอืมเดี๋ยวสิถามเบิ่งแถวเซโนนี่กินอยู่นำเพิ่นนอนนำเพิ่นเนาะ
อืม
ซาอายุเจ้าสิบเจ็ดสิบแปดไปทางอื่นเนาะ
อืม
อืมลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอันมื้อนี้ก็เบะ
ยามเกี่ยวข้าวผัด เขาผัดบ่ บ่เอาเราเดะ เพราะว่าเราเกี่ยว เกี่ยวข้าวหั้นย้านเกี่ยวบ่ได้
เป็นหยัง
ย้านเกี่ยวปาดมือ เพราะเราเกี่ยวนำรถเราปาดมือเราตั้งหลายเทื่อ
อ้าว เจ้าเฮ็ดเองเจ้าหรอกเกี่ยวบ่เป็นบ่แล้วว่าแนวใด
เพราะเราบ่ แต่เราเกิดมาเราอยู่นำแม่เฒ่า ดำนาก็บ่ค่อยเป็นปานใด
อืมก็เรียนเอาแล้วเฮ้ยเนาะจั่งใดก็เรียนเอาเอ้าเอื้อยสิเอาบัตรให้นี่เอา
เพราะเราก็หาดำ ใจเด้อเอื้อนวล
อืมพอบ่เหงา
ยามเกี่ยวข้าวเราว่ามีคนชวนหลายแล้วเราก็ว่าไป
อืมอืมๆ
เขาว่าเกี่ยวข้าวเป็นพรใด เป็นพรเราก็สิลองเกี่ยวเบิ่งบ่เป็นเราก็อันนั้น
เอาเป็นวันน่ะเป็นหยังวันละแสนสองแสนค่ะดีกว่ามีแล้วบ่ข้าวตอนนี้นะ
บ่ค่อยมี เพราะว่า
เอาข้าวอันนี้นะเขาเกี่ยวเขาหยังเข้าไปแล้วบ่ช่วงนี้
ยัง ยังบ่ฮอดยามเขาเกี่ยว
จักหน่อยเด้อเนาะ
โดย
อ่าบุญจึงเฮือจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะฮะจั่งใดก็สู้ๆเด้อล่ะเด้อ
โดย
อืมพอได้อั่นแชตหาอ้ายหาหยังเนาะเอื้อยก็ผ่านมาเท่านี้แบบเอ้ยสิเข้าไปถามไปดิดนำก่อนว่ะเติมบัตรอันขอบัตรให้เฮาแหน่เฮาแหน่อยู่เตยหยังเด้บาดนี้เนาะเออส่วนใดก็บ่ได้ตอบเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมีแต่อ่านรู้แล้วก็จั่งซี้ล่ะเข้ามาเอาจั่งใดก็กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่ะสบายด
สบายีดี
โดย อ่ะเนาะพี่พี่น้องเอ้ยจักสิช่วยน้องเพิ่นได้จังใดเนาะ อ่าข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มีแถมยังอยู่คนเดียวเนาะสายแม่ก็คือว่าละบาดนี้ละบาดหน้าพี่พี่น้องเอ้ยเรื่องเงินเรื่องคำกันเนาะ อ่าส่วนอ้ายเพิ่นก็เพิ่งอ่าพื้นภูตน อ่าพื้นภูร่างกายเนาะพวมสิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่พี่น้องเอ้ย จังน้องเพิ่นก็สิเพิ่งพาไปอีกต่อไปเนาะ อ๋อจังไดคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่พี่น้องเนาะว่าผิดว่าถือผิดพลาดกันใดขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี